จบ นะครับก็พระอาจารย์จะนิมนต์ คณะพระธรรมทูต นะได้มาพูดธรรมะให้พวกเราฟัง ในวันนี้จะใช้ให้พวกเราฟัง นานหรือไม่นานลูก นานหรือไม่นาน1 ชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง เอาสู่พิธีเปิดก่อนนะช่วงสู่พิธีเปิดแล้วก็
โท นาโถ
สังโฆเม
ข้าเจ้า
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมา
ท่องนะโมสามจบ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต กราบ กราบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิ ธัมมังสรณังคัจฉา ทุติยัมปิพุทธัง อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติง สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลวิโส ทะเย
คุกเข่าลูกคุกเข่า นะแปลว่าดีแล้วก็ได้เพราะนั้นเวลาที่พระอาจารย์แนะนำคณะ ครับนะหรือว่าค่ะนะครับหรือว่าดีแล้วเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะนั้นเวลาพระอาจารย์แนะนำว่าวัดวังน้ำขาว นะครับ อีกสาธุหรือนิกเนมว่าพระอาจารย์เอนะครับอีกรูปหนึ่งว่าพระอาจารย์นัทนะครับพระอาจารย์บางคนอาจจะเมื่อยเพราะว่าต้องเอามือ 11 13 15ใครส้นแตะพื้นขอให้ขี้ไหลมาบ่ายนี้ อ้าวยืนขึ้น พระอาจารย์ก็ยังส้นไม่แตะพื้นนะ อ้าวอีกครั้งหนึ่ง ยืนขึ้น ย่อตัวลง ยืนขึ้น มาช่วยแตะเท้าได้ช่วยแตะเท้าได้ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ดึงหู5 ครั้ง ทำไมไม่ดังอ่ะ ดึงหูต้องจึงจึงจึง เคหัว5 ครั้ง เคหัวเสียงดังยังไง เอาใหม่เคหัว5 ครั้ง เคให้ดังกว่านี้ เคใหม่อีกที แสดงว่าพูดก็ไม่ต้องประนมก็ได้เอามือลงเวลาตอบพระอาจารย์ให้พวกเราตอบก็ประนมมือนะครับประนมมืออะไรอย่างนี้นะครับเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นบุญที่เกิดง่ายอย่างหนึ่งเรียกว่าอัปปจายนมัย บุญเกิดขึ้นด้วยการอ่อนน้อม การประนมมือว่า โอ้ยสุดยอดมากต้องประนมมือตอบด้วยนะเอาใหม่เข้าใจหรือไม่ โอ้ยเด็กที่นี่มีความรู้สวัสดีนักเรียนทุกคน สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้พระอาจารย์ดีใจมาก ที่ได้มาพบพวก ไม่รอ ไม่รอ ขอบคุณครับ ที่พูดมานี้จริง จริงหรือไม่ เด็กนักเรียนที่นี่ ไม่ ตกลงดีหรือไม่ดี รอก็ไม่รอ รวยก็ไม่รวย เก่งก็ไม่เก่ง คุณครูผู้หญิง สวยก็ไม่สวย อันนี้ต้องประนมมือแล้วพูดนะเป็นกัน
วันนี้พระอาจารย์จะมา เพื่ออะไรเพื่ออะไร ทำไมเราต้องรู้ธรรมะครับ ตอบได้ไหมป.5 อยู่ไหนเอ่ยธรรมะเราต้องเรียนธรรมะเพื่อที่จะเอาไปใช้ใน ชีวิตประจำวันของเรานะครับเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราประจำวันของเราเนี่ยนะครับชีวิตประจำวันของเราใช่อะไรถูกอะไรผิดเพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราต้องอยู่ในลักษณะของ ศีลห้าอะไรครับศีล ต่อ
คนเราสบายสบายตบมือครับ เราสบายสบายตบมือครับ เราสบายสบายตบมือครับ เราสบายสบายตบมือครับ
ใครอ่ะใครอ่ะ
มีตา มีตา มีตา
มีสตินะ มีสติไหม มี
หัว ไหล่ เอว หัว ไหล่เอวหัวไหล่เอวหัวหัวอ้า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 วแปลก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 นะแปลว่าขาดทาง เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โหใครช้าหัวแก่นะครับใครช้าหัวแก่นะอาจารย์วัยรุ่นสุดแล้วนะหัว ไหล่ เอวหัวไหล่เอวหัวไหล่เอวหัวหัว เอว หัว ตั้งใจตบมือ เข้าใจไหม ทำเป็นตามสเต็ปตั้ง โต๊ะตั้งใจตั้งไว้ให้ ตั้งแต่บัดนี้จะขอตั้งใจตั้งตัวตั้งโต๊ะตั้งตรงตั้งตั้งฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะ สุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตแต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ต้องรู้ก่อนสุจริตคืออะไร สุจริตเนี่ยเขาแปลว่าการประพฤติดี การประพฤติดีนะครับหรือว่าการทำความดีการทำความดีดีไหม ได้กี่ทางลูก ได้3ทางเฮ้ยโอ้โหแปลว่ามีคนตั้งใจฟังนะทำได้3ทางตั้งใจฟังนะอันนี้เดี๋ยวจะมีคำถาม1คือทาง กายทางร่างกายของเรา2คือทาง วาจา3คือทางใจมีกี่ทาง3ทาง1ทาง
ทำไมมันยากจังที่จะผ่านปัญหานี้ไปได้ความทุกข์นี้ผ่านไปได้ยากเคยเจอไหม เคยเจอสถานการณ์ที่ เจ็บปวดตัวเจ็บปวดร่างกายเจ็บปวดจิตใจเคยเจอไหม เคยเจอปะ เคยเจอ หลายๆคนต้องเคยเจอใคร เจ็บตัวใครเคยเจ็บ ไม่ชอบไม่มีใครชอบความเจ็บเลยไม่ว่าจะเป็นเจ็บกายหรือว่าเจ็บใจแจ้งมองให้ลึกลงไปแล้วเราจะสามารถ มีความคิดที่เป็นระบบเป็นระเบียบแล้วก็สามารถที่จะจัดการกับ ความทุกข์หรือว่าปัญหาที่มันจะเข้ามาได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอริยสัจสี่แปลเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าความจริงอันประเสริฐ4ประการก็คือความจริงที่จริงแท้ที่สุดหาความทุกข์หนึ่งเรื่องไหมยกตัวอย่างให้เพื่อนดูหน่อย เห็นไหมความทุกข์ที่เนี่ยเคยเจอความทุกข์ที่เรารู้สึกว่าเราจะเจอในชีวิตประจำวันไหม เช่น ยกตัวอย่างภาษาไทยเลยไม่รู้ มีใครรู้บ้าง มีใครยกตัวอย่างความทุกข์ให้อาจารย์ได้สักหนึ่งอันไหม
ก็จะได้เป็นผู้ที่ ได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี พุทธศาสนิกชนที่ดีแล้วก็เป็น คนที่ ศึกษา ปฏิบัติในศาสนาวัดศาสนาวัด พระบาทสมเด็จ จงทุกประการเทอญ ไหว้พระพร้อมกันนะครับ ไหว้พระพร้อมกัน สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา ตัง อะภิวาเทมิ ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ